สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่หลักกิโลนะครับ จอมปลวกหลักกิโลเนี่ยครับ ผมเคยมานะครับ ผมเคยมา เมื่อก่อนผมเคยมาจุดกลางคืนนะครับ มาจุดกลางคืนเนี่ย เลขเนี่ยจุดได้มันตรงหลักกิโลเลยนะครับ จุดได้เนี่ยที่ผมจุดได้มันตรงหลักกิโลเลย ท่านผู้ชมสังเกตดูผมว่า ร่องรอย แต่วันนี้ผมว่าผมไม่จุดนะครับ ผมว่าวันนี้ผมไม่จุดดีกว่านะครับ วันนี้ผมไม่จุด คนขับรถผ่านไปผ่านมาเขาจะว่าไอ้นี่บ้าหรือเปล่าวะ เกือบจะเข้าขั้นแล้วมั้งนะครับ เมื่อก่อนมาทาแป้งให้กลางคืนนะครับ มาทาแป้งให้กลางคืน นี่ ตัวเลขนะครับ อันนี้มันจอมปกติจอมปลวกมันด้านในมันเป็นโพรงนะครับ มันก็ขึ้นตอนนั้นรู้ถ้าผมจำได้นะครับ เลขมันออก 35หรือยังไงนี่นะครับ ตอนนั้นนะผมจุดได้354 354นะครับ ตอนนั้นนะครับ ที่ผมจุดได้ อยู่ใกล้ถนนนะครับ เดี๋ยวรถเอาไปกินอีก คนเรานี่ก็แปลกนะ แต่ว่าเลข13เนี่ยท่านผู้ชมเลข13มันเป็นเลขที่ออกยากนะครับ เลข13เนี่ยเป็นเลขที่ออกยากมาก เลข13เนี่ยเป็นเลขที่ออกยากมาก13 13ออกยาก ตัวนี้นะครับ นี่ อย่างนี้โดนเลขดังอีกแล้วนะครับ นี่17 17 7 71แต่ว่า73มันก็ออกไปแล้วนะ73ออกไปแล้ว71ออกไปแล้ว73 73ออกไปแล้ว23 23นี่ออกไปแล้ว เหลือ15นะครับเหลือ15ดูแล้วมีคนมาขอเลข ยังมีคนมาขอเลขอยู่นะครับ ดูร่องรอยนะครับ ดูร่องรอย แป้งหายแล้วครับ ที่ผมมาทาแป้งไว้นี่มันหายแล้วไปส่องตัวเลขดีกว่านะครับ วันนี้ไม่จุดธูปนะครับ วันนี้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับ แต่ผมก็เชื่อเรื่องศักดิ์สิทธิ์เรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ผมทาแป้งไว้อีกก่อนนะครับเผื่อคนไปคนมาเขาจะบอกว่าใครมาทาแป้งไว้นะครับ เอาอีกแล้วนะครับ ทาแป้งไว้อีกก่อน นี่ ทาแป้งให้เลย แล้วก็ถูๆเลย ผมซื้อแล้วนะครับ1551เนี่ยผมซื้อแล้วนะครับท่านผู้ชม ผมซื้อแล้วนะครับ5115แต่17ผมยังไม่ได้ เลขมันก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนออกอยู่แต่กับหลักกิโลออกแต่โอ้ นี่ตัวเลข ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขไหนนะครับ ดูเอานะครับ ดูเอาเลย โอ้ย แต่ผมมางวดที่แล้วนะนี่ เลขมันจะออกตัวเดิมหรือเปล่านี่ นี่ 57 นะครับ นี่ 57 ชัดเจนเลยนะครับ นี่ 57 นี่ 57 ชัดเจ้าเลย โอ้ ชัดมากนะครับท่านผู้ชม ดู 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 เลข 5 นี่ชัดชัดนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับ เห็นเป็นตัวไหนก็ลองดูนะครับ ลองดู มือสั่นนิดนึงนะครับ ขากล้องพังนะครับ ขากล้องพังวันนี้ หาซื้อยังไม่ได้ อุ้ย 75 แต่ว่าเลข 5 เยอะนะครับ เลข 5 ถู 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 อันนี้มันต้องใช้ดุลพินิจนิดนึงนะครับ ใช้แบบวิจารณญาณนะครับ ใช้จินตนาการนะครับ ใช้จินตนาการ จินตนาการนะครับ การถู การลูบ การคลำนะครับ คนจะถูกก็ช่วยไม่ได้นะครับ คนจะถูกก็ช่วยไม่ได้นะครับ คนจะถูกก็ถูก ถูกเลยนะครับ โอ้ย มองยังไงก็เห็นแต่เลข 5 นะครับ เลข 5 เต็มเลย เลข 5 เต็มเลยนะครับ เลข 5 นะครับ เดี๋ยวผมเล่นเลข 5 เลยนี่ เลข 5 นะครับ เลข 5 นี่ 51 ผมไม่ได้ว่าผมชอบ 51 นะ แต่ผมเห็นเลข 5 จริงๆ นะครับ เห็นเลข 5 จริงๆ เห็นเลข 5 จริงๆ เห็นเลข 5 จริงๆ หรือ 5 จะมาอีกนะครับ เลข 5 เต็มเลยนะครับ เลข 5 เต็มเลย เลข 5 เต็มเลยนะครับ เต็มเลยเลข 5 ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับ เห็นเป็นตัวไหน เลข 5 กับเลข 8 ที่ผมเห็นนะครับ เลข 5 เลข 8 เลข 1 เลข 7 75 78 7 71 โอ้ ดูไปหลายตัวก็หลายตัวนะครับ แต่ว่า 5 นี่เห็นแน่นอนแหละ 5 นี่ชัดมากนะครับ หรือใครชอบเลขหลักกิโลนะครับ 15 15 23 หรือ 52 52 53 หรือจะ 7 ทางนู้น หรือจะ 13 ฝั่งนู้นนะครับ 13 ฝั่งนู้น ก็น่าออกทุกตัวนะครับ พูดถึงตัวเลขนี่มันน่าออกทุกตัวนะครับ น่าออกทุกตัว เน้นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ เน้นย้ำว่าเป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ติดถนนเลยนะครับ นี่ ดูร่องรอยแต่ว่าคนมาแล้วก็ไม่เก็บกันนะครับ โอ้ อันที่จริงมานี่ก็น่าจะเก็บนะครับ ผมว่าจะเก็บให้ก็ เอาไว้ให้เลขก่อน ให้เลขเดี๋ยวตรงๆงวดนี้ถูกรางวัลใหญ่ เอาท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ใครชอบนะครับ ใครอยู่มองมุมนี้เห็นเป็นตัวเลขไหมนะครับ มุมนี้เห็นเป็นตัวเลขไหม โอ้ ฝั่งนี้เห็นเลข 9 เอา ใครชอบเลขไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ นำไปลุ้นไปเสี่ยงดู ตัวเลข 5 นี่เยอะนะครับ ผมเป็นเลข 5 นี่ชัดเจนเลยนะครับ ชัดเจนเลย ท่านผู้ชมทางบ้านก็ลองนำไปลุ้นนะครับ นำไปดูนะครับ คนจะถูกนะครับ เห็นเป็นตัวเลขก็ไปซื้อก็ถูกเลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ หากลูกหลานมาล่วงเกินหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้นะครับ ก็อย่าได้ทักอย่าได้ท้วงเลยเจ้าพระคุณ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ อย่าได้ทักอย่าได้ท้วงลูกหลานนะครับ เอา ตัวเลขก็ตามนี้นะครับ ใครชอบที่หลักกิโลนะครับ 15 23 เวลาถูกคนก็เยอะนะครับ เวลาไม่ถูกคนก็เงียบเหงา ดวงใครดวงมันนะครับ แข่งอะไรแข่งได้ แข่งบุญวาสนาแข่งไม่ได้นะครับ ท่านผู้ชม ลองไปดูนะครับ ลองดู 73 73 ก็ออกไปแล้ว นี่ นี่เหลืออะไรยังไม่ออก 15 นะครับ เหลือ 15 15 52 53 ก็ออกไปแล้ว 25 ก็แล้วกัน งวดนี้ 15 เอา สวย